สำหรับสาวๆ คนไหนนะคะที่มีปัญหาหน้ากลม พี่เค Creative Makeup Director แห่งเครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology มีเคล็ดลับหน้าเรียวมาฝากค่ะ
สำหรับสาวๆที่มีปัญหาใบหน้ากว้างกลมนะคะ วันนี้พี่เคมีเทคนิคของการแต่งหน้ามาฝากค่ะสำหรับเมคอัพวันนี้นะคะ พี่เคเลือกใช้ บี เอส ซี Color Symphony Gift Set ค่ะ สำหรับปัญหานี้นะคะ เราจะใช้เทคนิคของการแต่งหน้าที่เรียกว่าการ shading ค่ะ ก็เลือกใช้รองพื้นสีผิวปกติเกลี่ยให้เรียบเนียนทั่วหน้าค่ะ หลังจากนั้นใช้รองพื้นที่สีเข้มนะคะ light และแลเงาช่วงใต้โหนกแก้ม แล้วก็แนวขากรรไกรนะคะ เกลี่ยให้เรียบเนียนและเสมอ กลมกลืนไปกับผิวค่ะ จะเป็นการพรางรูปหน้าให้ดูเรียวเล็กลงขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เราจะเขียนคิ้วให้ดูชัดและก็คมขึ้นนิดหนึ่งเพื่อจะลดกรอบหน้าให้ดูเรียวเล็กขึ้นค่ะ เราจะปัดแก้มเป็นรูปตัว วี ค่ะ เน้นตรงช่วงใต้โหนกแก้มแล้วก็แนวขากรรไกรอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพียงแค่นี้สาวหน้ากว้างก็มีใบหน้าที่เรียวสวยแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปได้อย่างมั่นใจแล้วล่ะค่ะ